แปรงฟันให้สะอาดนะ แปรงเบาๆลูก เดี๋ยวเหงือกอักเสบ ทำไมคันหลังอ่ะ คันเหรอลูก เป็นไรคัน อะไรกัดหรือเปล่า ตรงนี้เหรอ แปรงให้สะอาดก่อนยังไม่สะอาดเลย ตรงเนี้ยข้างหน้า ข้างหน้า อืม อย่างนั้นเนี่ยเบาๆลูก ข้างหน้า ข้างในละ นี่นี่ตรงนี้ อ่า บ้วนหลายๆรอบสิ น้ำอุ่นไหม น้ำอุ่นไหม สระผมอ่ะ
สระผมเหรอ ตอนนี้หนูสระมันต้องโอเคค่ะ
สระไหม
ค่ะ
หลับตาไว้หลับตา
ล้างด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เอามือมา
ทำไมไม่เช็ด
ใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ ใช้หลายยี่ห้อจัง
ก็แม่นกเอามาให้หนูอ่ะ
อ่ะสระเลยนะ สระดูดีๆ เดี๋ยวดูสิ ดูกล้องสิ ขาวจังเลยอ่ะ ทำไมขาวจัง อะ ขาวจังเลย ขาวมากๆเลย
ล้างนี่ด้วย
อะไรนะ
ล้างนี่ด้วย
ล้างอาจูก่อน อ่า ล้างอาจูด้วย
ล้าง
เอาล้างผมด้วยครับ หลับตา สะอาดยัง
อืม ฝากให้มันมันยังไม่ออกเลยมันเยอะ
ทำไมหนูไม่ถูล่ะ อ่าสะอาดยัง
ค่ะแล้ว
ไหนขอดูฟันก่อน หันหน้ามาหาแม่ โอเค ล้างหน้ายัง
ล้างแล้ว
สะอาดหรือยัง
สะอาดแล้ว
โอเค ผมเปียกอยู่เลยลูก ไหนเช็ดรูหูก่อนเช็ดรูหูก่อน ข้างนี้ ไหนดูรูจมูกสิ ว้าย ยกแขนขึ้น จะเป็นสาว
แล้ว ผมก็ยังไม่ได้ถูเลย
เหรอไม่ไหนเราเช็ดขาก่อนให้มันแห้งก่อนขาเปียก อืมหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสอง สระยัง
เย้
เดี๋ยวก่อนสิ ยกแขน
แม่น้องพรุ่งนี้หนูต้องบวชไหมครับ
วันที่สามสิบเอ็ดค่อยบวชครับบวชให้พี่นาคิน
โอเค แล้ววันที่สามสิบล่ะ
วันที่สามสิบไม่ได้บวชครับ
โอเค
วันที่สามสิบเอ็ดหนูบวชไป เอาเสื้อผ้ามาใส่
เสื้อผ้าข้างนอก
เอาหนูไว้ตรงไหน เอาออกมาไว้ข้างนอกเหรอ
ก็ไว้ตรงที่เดิมนั่น
ใส่เสื้อผ้าครับ
มันชอบมีขี้ตามา
งั้นหนูก็ใช้ผ้าเช็ดออกสิลูกหนูก็ล้างหน้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่หนูล้างหน้าแล้วมันก็ยังมี
อืม
มันชอบเป็นอย่างเงี้ย
ใส่กางเกงก่อน เสร็จยัง ชอบตัวนี้เหรอ
ใช่
ใส่เสื้อเร็ว
เราต้องเช็คข้างหลังด้วยข้างหลังมันเปียก
อืม จะได้แห้งไดก็ไม่เอามาไดเป่าผมที่บ้านอะ ที่บ้านบุรีรัมย์อะ แห้งละ ตากผ้าดีๆนะ